สวัสดีค่ะ วันนี้อิมมาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระสมเด็จวัดปราสาทบุญญาวาสนะคะ ปีพศสองพันห้าร้อยหกค่ะ สำหรับในคลิปนี้จะเป็นฐานเก้าชั้นทั้งสององค์เลยนะคะ จากที่อิ่มส่องให้ดูทุกคนจะเห็นว่าพระทั้งสององค์นี้นะคะ มีความสวยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีรอยบิ่น ไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยลาน ในการเสกและสร้างนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหก นะคะ ใช้มวลสารจากพระกรุนะคะ ก็คือพระสมเด็จวัดระฆัง แล้วก็พระสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ ซึ่งเป็นเอ่อเศษพระนะคะ กรุเก่าที่แตกหักนะคะ ก็เอามาผสมเป็นมวลสารนะคะ ดังนั้นในเอ่อพระของพระสมเด็จวัดปราสาทบุญญาวาสปี สองพันห้าร้อยหก ก็จะมีมวลสารของพระสมเด็จวัดระฆัง แล้วก็พระสมเด็จบางขุนพรหมอยู่ สำหรับท่านที่ใช้ในทางด้านพุทธคุณนะคะ ก็ถือว่าเป็นพระที่ดีเลยนะคะ สำหรับการใช้ในด้านพุทธคุณ เพราะว่ามีเอ่อมวลสารของสมเด็จวัดระฆัง และมวลสารของสมเด็จบางขุนพรหมนะคะ แล้วในบรรดาเกจินะคะ หลักๆก็อ่าเดี๋ยวอิ่มจะลงข้อมูลไว้ที่คำอธิบายใต้คลิป แต่อิ่มจะบอกคร่าวๆก็จะมีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลี หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะคะ ก็เป็นพระที่พูดถึงใครๆก็รู้จักนะคะ ก็เดี๋ยวรายละเอียดจะแจ้งไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปนะคะ มีราคา ไอ ดี ไลน์ เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็มี เฟซบุ๊ก นะคะ พระเครื่องซึ่งสามารถทัก Messenger ได้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ